สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ร้อยละในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะ อ่าเรามาพบกันเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความทรงจำ ในการเรียนนะคะ ในคาบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถวิเคราะห์และแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละได้นะคะ วันนี้ครูเมย์จะมาสอนเรื่องกำไรขาดทุนราคาขายนะคะกำไรขาดทุนราคาขายนะคะ สิ่งที่จะต้องรู้ในกำไรขาดทุนและราคาขายคือการลดราคานะคะ การลดราคาหมายถึงการลดราคาขายจากสินค้าจากราคาที่ติดไว้นะคะ ส่วนกำไร กำไรคือราคาขายลบราคาทุนนะคะ ส่วนขาดทุนนะคะคือราคาทุนลบ ราคาขายนะคะ นักเรียนอาจจะงงนะคะ แต่เราเคยเรียนในคาบที่ผ่านมาแล้วนะคะกำไรขาดทุนเนาะ ทบทวนอีกนิดนึงกำไรคือบวกเพิ่ม ขาดทุนคือลบออกนะคะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะกำไรคือ บวกเพิ่ม ขาดทุนคือลบออกนะคะะเราไปดูโจทย์กันดีกว่านะคะ ร้านค้าลงทุนซื้อข้าวสาร แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เมื่อขายหมดได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าได้กำไรกี่บาท สิ่งที่เราจะต้องดูก่อนนะคะ คือ โจทย์ถามว่าร้านค้าได้กำไรกี่บาทใช่ไหมลูก ครูเมย์บอกเสมอว่ากำไรคือการบวกเพิ่มใช่ไหมคะกำไรคือการบวกเพิ่มแต่ วันนี้โจทย์ในข้อนี้ยังไม่ถามหาราคาขายนะคะ ดังนั้นเราสามารถแสดงวิธีทำได้เลยนะคะ คือ เราต้องเปรียบเทียบก่อนเนาะรา ขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ทุน หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมคะ ขายได้ กำไร ยี่สิบ บาท ถ้าทุนหนึ่งบาท หนึ่งบาท ขายได้ กำไร ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยเนาะ จากบัญญัติไตรยางศ์นะคะ คือการคูณขึ้นคูณลงเนาะจำได้ใช่ไหมคะ บัญญัติไตรยางศ์แต่ถ้าทุน ทุนตามโจทย์ของเราเลยคือ หนึ่งพัน แปดพันหนึ่งร้อย บาทใช่ไหมคะ เราจะขายได้กำไร คูณขึ้นเหมือนกันเนาะ คูณขึ้น คูณขึ้นไปนะคะ คูณลงมันก็จะได้ แปดพันหนึ่งร้อย บาท คูณกับ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ เราสามารถตัดทอนได้เลยนะคะ หนึ่งร้อย ได้ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด คูณ ยี่สิบ นะคะ เท่ากับ สองสิบหก นะคะ หนึ่งพัน บาท ใช่ไหมคะ ดังนั้นร้านค้าจะขายได้กำไร ร้านค้า ได้กำ กำไร หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทตอบได้เลยนะคะ โอเคไหมคะ อันนี้โจทย์ข้อนี้ได้กำไรนะ เรามาดูโจทย์อีกข้อดีกว่านะคะ แก้วซื้อผ้าห่มราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุนร้อยละ แปด นี่ข้อนี้ขาดทุนมาแล้วนะคะ แก้วขายผ้าห่มขาดทุนกี่บาท นี่คือโจทย์ถามใช่ไหมคะ โจทย์ถามว่าแก้วขายผ้าห่มขาดทุนกี่บาทใช่ไหมลูก ถามแค่ขาดทุนนะ ดังนั้นเราก็ทำ เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ซึ่ง คำว่าขายขาดทุนร้อยละแปดหมายความว่า ทุน หนึ่งร้อยบาท ขาย ขาดทุน แปดบาทใช่ไหมคะ ถ้าทุน หนึ่งบาท ขาย ขาดทุน เหมือนเดิมค่ะ คูณไขว้ก็ได้ แปดส่วนหนึ่งร้อย บาทใช่ไหมคะ ถ้าทุนตามโจทย์ของเราก็คือทุนหกร้อยห้าสิบบาท เราจะขาย ขาดทุน ก็คือ หกร้อยห้าสิบ คูณ แปดส่วนสิบ นั่นเองนะคะ เราสามารถตัดทอนได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยได้ หกจุดห้า คูณไปเลย คูณได้เป็น ห้าสิบสอง บาท ดังนั้นนะคะ ดังนั้นแก้ว ขายผ้าห่ม ขาดทุน ห้า สิบสอง บาท ตอบได้เลยนะคะ อันนี้คือโจทย์กำไรขาดทุนเนาะ ข้อต่อไป มันจะเพิ่มมาแล้วนะคะ นักเรียนดูโจทย์ดีๆนะคะ พ่อซื้อตู้เย็นราคา ห้าพันสี่ร้อย บาท ขายขาดทุน หกเปอร์เซ็นต์ ขายขาดทุน หกเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถาม พ่อขายตู้เย็นราคากี่บาท เห็นไหมคะ มันถามราคาขายนะคะ ตอนนี้มันถามราคาขายนะคะ ดังนั้นเราก็จะทำในวิธีเดิมแต่แค่เปลี่ยนวิธีการคิดนิดนึงนะคะ มาดูวิธีทำ ความหมายของ ขาดทุนร้อยละหกหมายความว่า ทุน อุ๊ย ขออภัยนะคะ ทุน หนึ่งร้อยบาท ขายไป ดูนะ เราจะใช้คำว่าขายไปนะ ถ้าสมมติว่าราคานะคะ มันถามหาราคานะคะ ทุนหนึ่งร้อยบาท ขายขาดทุน หกเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนแปลว่า ขาดทุนแปลว่าลบออกใช่ไหมลูก ดังนั้นเรามีอยู่หนึ่งร้อยเราลบออกหก มีหนึ่งร้อยลบออกหกเท่ากับ เก้าสิบสี่ใช่ไหมลูก มีทุนหนึ่งร้อยบาทขายไปเก้าสิบสี่บาทใช่ไหมคะ ดังนั้นทุน หนึ่ง บาทเราขายไป เก้าสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย บาทใช่ไหมลูก ต่อไปนะคะ ถ้าทุนตามโจทย์ล่ะ ทุน ห้าพันสี่ร้อย บาท เราจะขายไปในราคากี่บาทคะ เราก็เอา ห้าพันสี่ร้อย ตั้งคูณด้วย เก้าสิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย อีกแล้วนะคะ เราก็ใช้วิธีการตัดทอนเนาะ หนึ่งร้อย ตัดนี้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ คูณได้เลยนะคะ ห้าสิบสี่ คูณ เก้าสิบสี่ ได้ ห้าพัน เจ็ดสิบหก บาทนะคะ ดังนั้นเราตอบได้เลยนะคะ ดังนั้น พ่อ ขาย ตู้เย็น ราคา ห้าพัน เจ็ดสิบหก บาท ตอบได้เลยนะคะ ถ้าโจทย์ถามเป็นราคาขายเนาะ ราคาขายราคาซื้อหรือถามหาราคานะคะ มาดูโจทย์ข้อนี้ โอมซื้อจักรยานราคา เก้าพัน บาท ขายได้กำไรร้อยละเจ็ด โอมขายจักรยานราคากี่บาทนะคะ นักเรียนดูนะคะ กำไรครูเมย์บอกเสมอว่ากำไรคือการ บวกเพิ่มใช่ไหมคะ กำไรคือการบวกเพิ่มดังนั้น เรามีทุนอยู่หนึ่งร้อยบาทกำไรอีกเจ็ดแปลว่าเราต้องบวกอีกเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดใช่ไหมคะดังนั้นเรามาเขียนวิธีทำกันดีกว่านะคะ วิธีทำ ถ้าทุน หนึ่งร้อยบาท เราจะได้กำไรเท่าไหร่คะ ทุนหนึ่งร้อยบาทเราจะได้กำไร เราจะขายไป ขายไปเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยเจ็ดใช่ไหมคะหนึ่งร้อยเจ็ดบาท แต่ถ้าทุน หนึ่ง บาทเราจะขายไป หนึ่งร้อยเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย บาท ถ้าสมมุติว่าทุนตามโจทย์คือทุน เก้าพัน บาทเราจะขายไปในราคา เก้าพัน คูณหนึ่งร้อยเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่ก็ใช้การตัดทอนได้เลยนะคะ หนึ่งร้อย เก้าสิบใช่ไหมคะ เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดได้เท่ากับ เก้าพันหกร้อยสามสิบ บาทดังนั้นเราก็ตอบได้เลยนะคะได้เลยนะคะ โอม ขาย รถ จักรยาน ราคา เก้าพันหกร้อยสามสิบ บาทโอเคไหมคะกำไรบวกเพิ่ม ขาดทุนลบออกนะคะวันนี้พอแค่นี้นะคะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ